ครับสวัสดีครับนี่เจชนะครับวันนี้นำเสนอตรวจเช็คซ่อม เมนบอร์ดแอร์นะครับ เป็นแอร์ VRV นะครับ ที่เพื่อนช่างเราส่งมานะครับมีปัญหาก็คือ เห็นว่าล้างแอร์โดยไม่ปิดเบรกเกอร์นะครับก็ไม่ควรทำนะครับ มาถามช่างแมว โอเคมาดูกันครับว่าอาการเป็นไงบ้างแล้วก็เห็นบอกว่ามี ไฟช็อตควันขึ้นอะไรต่างๆนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันมาดูอีกทีนะครับ เป็นแอร์นี่นะ Daikin Industry นะ Daikin เป็นอินเวอร์เตอร์นะแผงคอยเย็นนะครับ เป็นรุ่นนี้นะครับ FXFQ 63 AVS นะครับ220 โวลต์นะครับ เฟสนี่นะน้ำยาสารทำเย็นก็ R13 CA ไอ้410โทษที จะลงไปตู้เย็นเลยนะ R410 นะครับสารทำความเย็น โอเคตามเพจนะกระแส โอเคมาดูเมนบอร์ดกันเลยครับ หน้าตาประมาณนี้นะฮะมีฟิวส์ไม่ขาดนะฟิวส์ตัวนี้ไม่ขาด ไฟเข้าถ้าไม่ปิดเบรกเกอร์ก็ให้ถอดนี่นะฮะหมายว่าน่าจะเป็นซ็อกเก็ตนี้นะไฟเข้า ก็สามารถกดถอดซ็อกเก็ตได้นะตรงนี้ นะครับ แล้วก็มอเตอร์น่าจะเป็นอินเวอร์เตอร์นะตัวนี้มอเตอร์3ไส้3ขั้วนะ ตัวนี้นะฮะเป็นตรง IC IPM นี่นะ901อะไรนะครับ ส่วน C filter อยากรู้ทนโวลต์เท่าไหร่ตอนนี้ ตัวนี้ก็180ไมโครนะ450โวลต์นะทนโวลต์ DC นะครับ โอเค ส่วน IC switching นะฮะก็เบอร์นี้นะครับ พอเห็นนะฮะ ซูมหน่อย TOP 266 KG นะครับ โอเค เดี๋ยวตั้งมิเตอร์วัดนิดนึงนะครับ ตั้งมิเตอร์วัดเลยนะครับ ตั้งคูณ10นะครับ ปรับ adjust หน่อย เหลือ 0 โอห์มนิดนึงนะครับ เอาง่ายเอาเร็วนะครับ ไม่ชัดขออภัย วัดตรงตำแหน่งคาปานี่เลยนะฮะขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้งไหมนะครับ นี่นะฮะ มีโอห์มนะครับ ดำจับลบแดงจับบวก นี่ประมาณ50โอห์มนะครับสลับด้านนะครับ ขึ้น2ครั้งเลยวะ ขึ้น2ครั้งเลยนะครับแสดงว่ามีอะไรช็อตนะครับ มีอะไรช็อต มีอะไรโหลดวงจรนะครับ วัดไดโอดหน่อย วัดฝั่งขาเข้า AC นะจุดนี้ จุดนี้นะฮะ ขึ้นนะครับมีโอห์มนะฮะสลับด้านนะครับ สลับด้านก็ขึ้นนะครับขึ้น2ครั้งนะครับ โอเค เราก็วัดตรงนี้เลย ตรงฟิวส์นะครับไม่ขาดนะครับ วัดตรงไฟเข้าตรงนี้ ขึ้นนะครับ สลับด้านนะครับ สลับด้าน ก็มีขึ้นนะครับปกติจะไม่ขึ้นนะครับ ก็ขึ้น2ครั้งมีอะไรช็อตนะครับ ตัวนี้มันมี L มีอะไรอีกนะครับ เป็นเหมือน detector หรือเปล่าไม่แน่ใจนะตัวนี้ supply ชุดหนึ่งหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจวงจรนะครับมันจะมีเหมือน IC ชุดหนึ่งนะฮะ โอเคมีรีเลย์ on อยู่ประมาณ2ชุดนะครับ อันนี้เป็นสั่งคอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับ ตัวหนึ่งอาจจะเป็น soft start นะครับตัวนี้ ก็มี PTC 001 โอเค อย่างนี้ เดี๋ยวนะ เราลองดูก่อน กันฟ้าผ่าหรือเปล่านะ คอมตรงนี้จะมีลงกาว จะลอยตรงไหนดีเอ่ยอ๋อ ลอยตรงนี้นะครับ ตรง PTC ก็ได้นะฮะ หรือจะลอยไดโอดลอย PTC จะง่ายกว่านะครับ จะลอยออกแล้วก็วัดตรง ไดโอดบิดดูนะตัวนี้ ตรง BD 110นะครับ เอ้ย101ครับ101ก็คือ01นะครับ โอเคเดี๋ยวลอยกัน ใช้หัวแรงตะกั่วดูกัน เดี๋ยวลอยเป็นจุดๆก่อนนะครับลองทดลองกัน ว่ามีตัวจุดไหนช็อตกันแน่นะครับแต่ที่แน่วัดดูแล้วช็อตอยู่นะครับอ่ะโอเคถอดออกนะครับ PCT นะ101ตั้งคูณ1นะครับดูได้สักกี่โอห์มเอ่ยรุ่นนี้ มันยังร้อนอยู่นะครับ จับตะเกียบยากนะ มือเดียวก็จะลำบากหน่อยนะครับโอเคขึ้นไปนี่10 60 70 80นะครับประมาณ80โอห์มนะฮะเท่าที่วัดได้ ด้วยมัลติมิเตอร์นะครับ โอเคลอยอีกแล้วนะฮะเดี๋ยวจะวัดดูตรง ไดโอดอีกทีนะครับ ดูว่าช็อตตรงไหนกันแน่นะฮะ zero ให้ได้0 คร่าวๆ จะไม่ตรงเท่าไหร่ โอเคตั้งฝั่งไฟขาเข้า AC กันนะตรงนี้ ยังขึ้นอยู่ไหม ก็ยังขึ้นอยู่นะครับ สลับด้านนะฮะ ครับ ยังมีขึ้นอยู่นะครับ ยังขึ้นอยู่ ตรง C ตรง C ที่สลับด้าน ก็ยังขึ้น2ครั้งอยู่นะครับ C มีปัญหาหรือเปล่า หรือว่าจะเป็น C นะ damper หรือเปล่า ก็ไม่มีแตกมีร้าวนะ คือพูดง่ายๆตรงนี้มันช็อตอยู่นะครับ วงจรช็อตอยู่ น้ำลง IC หรือเปล่านะครับ ถ้าง่ายๆก็ต้องรอขาตรงนี้ ขา IC นะครับน่าจะเป็นขาหนึ่งแล้วป่ะ ต้องรอขา IC ดูหนึ่งขาดูนะตรงนี้ ตรงนี้วัดมีโอห์มนะฮะสลับด้าน มันจะได้ตัดประเด็นไปต้องรอยขา IC ออก IC 501นะฮะ ขึ้น2ครั้งอยู่นะฮะ ต้องลอยขาหนึ่งนี้ออกนะครับ เดี๋ยวพอแรงบักกีแล้วก็ลอยขาหนึ่งออกดูว่าหายช็อตไหมนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นชิปนะครับ โอเคครับตัวนี้ลอยขาหนึ่งแล้วนะครับ วัดดูอีกทีนะฮะหนึ่งขานี้ขาใกล้ๆกันนะ ความมีขึ้นนะฮะสลับด้านนะครับ ก็ยังขึ้นมา ยังมันลอยไม่หมด สงสัยต้องถอดออกมาแล้วถอดออกแล้วมั้งครับ เราต้องเอาออกทั้งตัวแล้วครับบักกี้ออกเลย โอเคออกยากอยู่นะครับ ลองไล่ตะกั่วแล้วไม่ยอมออกนะครับ เดี๋ยวก็ลองลอยอีกทีนะครับ ขึ้น สลับด้านไม่ขึ้นแล้วเมื่อกี้ รอบแรกอาจจะยังลอยไม่หมด โอเคนี่ลอยดีแล้ว สังเกตตรงขานะครับพอดีตรงนี้น่าจะเป็น เคลือบไอ้นี่ฮะต้องเป่าลมร้อนนะครับถึงจะออก ตรงนี้น่าจะติดกาวไว้นะครับเมื่อกี้ โอเคลอย AC switching ออกแล้วนะครับมาวัดตรงคาปากทีนะครับปรินเตอร์ตัวใหญ่ ก็ยังขึ้นนะฮะ สลับด้าน ถ้าดีจะขึ้นค้างไม่ขึ้นค้างนะครับโอเคขึ้น2ครั้งอยู่นะครับ แสดงว่ายังมีตัวช็อตอยู่นะครับ ต้องดูว่าอะไรช็อตได้บ้างนะครับ จะมีไดโอดมี resistor อะไรต่างๆตรงนี้ อาจจะน้ำลงนะเห็นลูกค้าแจ้งบอกว่ารีบล้างนะครับ รีบล้างแอร์7เครื่องนะครับ 7-8 เครื่องแล้วก็ น่าจะน้ำลงนะครับ ไม่แน่ใจนึกว่าอะไรท่าไหนไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเคก็จะมีไดโอดนี่นะ D1 นี่นะครับ เรียกว่าไดโอดช็อตนะครับ เดี๋ยวตะกั่วออกกันนะตอนนี้เสียตะกั่วยัง เดี๋ยวจะวางยาตัวเองนะ ที่ต้องไล่เยอะอยู่ ไม่ยอมออกนะครับ โอเควัดไดโอดนะครับ โอเคก็ขึ้นค้างไม่ขึ้นค้างอยู่นะไดโอด ต่อไปก็จะมี C นะครับ C จะมี C1 นี่นะครับ มี C1 แล้วก็ C อะไร C 500นะครับ เดี๋ยวต้องรอย C ดูกันนะครับ เรียกว่า C ช็อตนะครับ C ที่เป็นเหมือนแดมเนี่ยนะครับ ไว้เก็บบรรจุชาร์จ คายบรรจุนี่นะครับเฟสนะครับ โอเคตอนนี้รอย C ออกแล้วนะครับ ลองวัดก็ไม่ช็อตนะครับ ค่านี้นะ102นะครับ ลอยออกวัดอีกทีนะครับ ปาบ ขึ้นอยู่นะฮะสลับด้าน ก็ยังขึ้นอยู่นะครับ C ก็ลอยแล้วมีอะไรโหลดอีกเลย หรือว่าตัวไดโอดเองนะครับ ไดโอดช็อตเอง หรืออีกอย่างหนึ่ง มีปัญหาที่ IC IPM นะครับ มีปัญหาหรือเปล่านะครับ ช็อตหรือเปล่านะครับ ไม่ถอดแจ็คไม่ถอดอะไร โอเคอย่างนี้ลองอันนี้กัน เอาตัวง่ายก่อนถอดบิดไดโอดนี้ก่อนนะครับ ลอยออกจากวงจรก่อนแล้วกัน ไม่รู้ว่ามีอะไรโหลดกันแน่นะครับ โอเค ถอดลอยไดโอดบิดออกแล้วนะครับเบอร์ D นี่ครับ D3SBA60 นะครับ แล้วก็วัดตรงนี้ ตั้งคูณ10นะครับ ตรง AC ไม่ขึ้นนะครับ สลับด้าน โอเคไม่ขึ้นทั้งสองฝั่งนะครับไดโอดไม่เสีย bridge rectifier ไม่เสียนะครับเดี๋ยววัดตรง นี้ทีนะครับสลับด้านปาบ ขึ้น สลับทีนะครับ โอเคก็ขึ้นนะครับ เอาแล้ว ยังขึ้นอยู่นะครับ ไฟ300บวกก็มีวิ่งเข้านี่นะครับ น่าจะมาที่ IC นะครับ นี่นะ ลายปินมานี่ทะลุขึ้นมานี่นะ IPM ตรงนี้นะครับ ทะลุมาฝั่งนี้นะครับ มี C ตรงนี้นะฮะ 4917 อยู่ โอเคอยากรู้ว่าฝั่งไหนมันต้องลอยออกนะครับเดี๋ยว ตรงนี้มันทะลุฝั่งนี้เข้านี่ น่าจะต้องลอยขา IC IPM นะ เบอร์อะไรไม่รู้แกะดูกัน โอเค ต้องขันเคียวปล่อยนะครับ ขันน็อตออก เป็น IC เบอร์นี้นะครับ มอเตอร์ SIM นะครับ 6822M นะครับเท่าที่เห็น โอเค นี่ ต้องดูแรงไฟ ต้องลอยออกว่ามันหายช็อตหรือยังนะครับเนี่ย ไปดูก่อนลายปินเข้าตรงขานะ วิ่งมานี่แล้วก็มุดมานี่อีกทีนะครับ ไฟค่อนข้างจะมุดหน้ามุดหลังนะครับลายปิน มานี่ ขึ้นมานี่ เดี๋ยวต้องวัดขาอีกทีนะบางทีมันก้ำกึ่ง โอเคจากการไล่ดูไฟเข้าขานี้นะไฟบวก ปินมันมุดหน้ามุดหลังหน่อยนะเขียนว่า C บวกอยู่นะตรงนี้ ปืดปืดมานี่มานี่มานี่เข้าขานี้นะฮะ ขาไม่แน่ใจนับจากนี้หรือเปล่านะจาก ไม่มีเขียนบอกขานะฮะแต่ว่าเข้าขานี้แหละคิดว่า ขานี้ไม่แน่ใจว่า IC ช็อตแล้วมอเตอร์ช็อตด้วยหรือเปล่านะครับ หรือว่า IC ช็อตอย่างเดียวนะครับ ต้องลอยขานี้นะฮะ ก่อนเพราะว่าตอนนี้วัดนี่ ถ้าเทียบ คูณหนึ่งเทียบ1 2 3กัน ก็มีโอห์มอยู่นะฮะ ขาออกนะครับ UVW เนี่ยก็มีอยู่30 โอห์มนี่แหละ นะฮะ แต่จะมีไอ้ที่ผิดแปลกก็คือเวลา ไฟลบ เวลาไฟบวกนี่ครับโอห์มมันจะเพี้ยนนะฮะไฟบวก5โอห์ม5โอห์มอยู่นะเทียบไฟบวกนะครับ แต่ตัวนี้จะโอห์มต่ำอยู่ขาหนึ่งนะครับ เป็น0โอห์มนะครับ วัดเทียบกับขั้วบวกนะครับขานี้ มีโอห์มต่ำอยู่ขาหนึ่งนะขานี้ โอเคจะมาลองรอยขาที่ถ้านับจากนี้ก็ประมาณขาที่5ที่6ที่5นะ โอเค ตอนนี้ใช้แมวลอยขา IC นี่นะฮะตัดลายปิ้นออก ต้องไล่ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ วัดตรงนี้ก็ได้ มันจะเป็นบวกลบตรงนี้นะวัดข้างบนนี้ก็ได้ ยังขึ้นอยู่ไหมนะฮะลอยขา IC แล้ว นี่นะครับ ยังขึ้นอยู่นะครับ สลับด้าน ขึ้นค้างไม่ขึ้นค้างไหมนะครับ ขึ้น2ครั้งอยู่นะครับ แล้วถ้าวัดตรง IC ต้องวัดกับขั้วลบนะครับนะ ตัวนี้ เทียบกับตัวนี้นะมันจะเป็นลบอยู่ ไม่ขึ้นนะครับ ตรงขาไฟเข้านะครับไฟ300เข้า สลับไม่ได้ก็จะมีขึ้น ค้างไม่ขึ้นค้างอยู่ สลับอีกทีนะบางทีอาจจะจิ้มไม่โดนกันนะ ก็ยังขึ้นนี่ว่ะตัวนี้ เดี๋ยวมันต่อขาอื่นอีก อ้าวยังขึ้นอยู่เลย ยังมีลายปิ้นด้านล่างอยู่ปะ อ๋อ มีลายปิ้นด้านล่างอีกนะครับ ปิ้นมันสองด้านนะล่างบน โอเคต้องลายปิ้นออกเลยนะครับตัดออก โอเคครับสุดท้ายต้องตัดตรงนี้นะครับ รอยตรงนี้ไม่หลุดนะครับ โอเค เดี๋ยว วัดโอห์มทีนะครับรอยแล้วนะครับวัดตรงนี้เลย ไม่ขึ้นนะครับ ต้องคูณ10นะสลับด้าน เราจะจิ้มตรงนี้นะฮะ ไม่ขึ้นนะครับแต่ถ้า วัดฝั่งขาไฟเข้านะฮะ มันต้องวัดเทียบกับไอ้นี่เอาวัดตรงนี้ก็ได้ ตรง C เลยก็ได้นะ C โอเค ขึ้นแล้วลงนะครับ ตอนนี้ไม่ขึ้นแล้วนะฮะ โอเค ก็น่าจะมีปัญหาที่ IC นะครับเดี๋ยวไงตามตอนต่อไปครับเดี๋ยวช่างแมว จะปักกีขากลับแล้วก็ลองเทสแหล่งไฟดูอีกทีนะครับ ติดตามตอนต่อไปครับ